โอ้ย <laughs> ตั้งใจจะเก็บไว้เก็งกำไร แกะเอา promo พอแกะ promo ปุ๊บแกะโดนพลาสติกติดกล่องอีก โอ้โหหัวกูจะปวด <laughs> กูเก็งกำไรไม่ได้แล้วเนี่ยสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะเป็นการเปิด Unbox D-CP01 Unbox โดยที่ไม่ได้อยากจะ Unbox นะ <laughs> ก็จะเก็บไว้เก็งกำไรขายสัก1,100 1,200ว่าไป โอ้โห เปิดมาซีลแบบตึงๆ ตึงจัด ไปแล้วครับ <laughs> ไปแล้วกับซอง promo เอาละวะ อย่างน้อย DSR <laughs> ต้องมาแล้วไหม มาแกะกันเลยฮะ
เมื่อผมอยากจะเก็งกำไร ในบล็อกแรก
เรามาแกะกล่องแรกกันเลยนะครับ มา เธอมาดูกับเขาด้วยนะ
อยากได้เก้าอี้
อะไรนะ
อยากได้เก้าอี้
เปิดเป็นเก้าอี้อะไร
อยากได้เก้าอี้
อยู่ไหนมีปะ
อยู่กล่อง
เอาไงเอาปะ
แต่เขาเอาของเขาก่อน
แล้วเขาพอคลิปก่อนเนาะ ช่วย แล้วนี้เรามีผู้ช่วย ทะเล
โอ้มือแมนเกิน
<laughs>
<laughs> มือแมนเกิน
โอเคเรามาเปิดกล่องแรกกันเลย เปิดกล่อง unbox แบบไม่เต็มใจเปิด
อุ้ย
<laughs>
อันนี้คือ
อันนี้เป็นที่คั่นระหว่าง
ที่คั่นหนังสือ
เฮ้ อันนี้เราก็จะหยิบออกมานะฮะ โอ้ เอาเข้าไปกู
บล็อกละเท่าไหร่
บล็อกละ900 บาท
ทำซองกระดาษ
ทำซองกระดาษมี20ซองครับผม แล้วก็มีใบโปรโม นี่
เหมือนที่ขายหน้าโรงเรียนซองละ49 บาท
ฮันเน่รีวิวกันอย่างนี้ สปอนเซอร์เข้าแน่นอน อันนี้นะครับ1บล็อกก็จะมีการ์ด กองทัพเงา2ใบ
คนร้ายในโคนัน
เฮ้ย มียูจีนตัวลายลายเกรด071แล้วก็เกรด071ของสีน้ำเงินวิสีเหลืองชอบไหม
ชอบอะไรแสบตา
แล้วก็อันนี้สโตเคียสีเขียว แล้วก็ลายลายของ ออฟฟิศที่พูด deck ได้นี่คือจะเล่น <laughs> deck ไม่ได้เล่นไม่รู้ชื่อ deck โอเคแล้วก็เก็บไป เรามาเริ่มกันที่ บล็อกแรกซองแรก บอร์ดการ
ต้องทีละอันนี้ปะ
ที่ไหน
ซองแรกให้ดูก่อนเนี่ย
ซองแรกให้ดูก่อนได้เลยเราก็จะพับบนพับล่างนะครับแล้วก็เปิดซองแรกของผมไม่เคยเปิดบล็อกมาก่อนเลย ชวบโอ้โห ฟินฮะ เปิดมาพื้บอุ้ย
โอ้ นมใหญ่
โอ้ย ดูแต่นมอุ้ยเป็น PG สีเหลือง โอ้
เนโอเนกต้า
แล้วก็นี่ตัวเด็กของยูจีนเกรด3มาแล้ว
ยูจินคือใครเธอเล่น
นี่ไงชื่อยูจีนเขาไม่เล่นเขาเล่นสีแดงเฉยๆ <laughs> แยกไงดีแยกแคนไว้เนาะ อันนี้สีเหลืองได้สีเหลือง2ใบสีเขียว1ใบสีแดง1ใบ โอเค ต่อมาเราก็มาลุยกันต่อ
ยังไงต่อไปแบบเร็วๆเลยใช่ไหม
ไม่เร็วค่อยๆเปิดก็ได้
อ่ะ
ไม่เธอก็เปิดกับเขาดิ นี่ไงพับพับ
พับ
พับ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 
พับ
กอกแคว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 ก โอ้โห โคตรโหด ความรุนแรงนี้ช่วย
บางความ
เปิดไปเถอะมันฟอยล์ทั้งเด็ก
แล้วไงเธอต้องเปิดเลยหรือว่าเธอก่อน
เธอเปิดเลยก็ได้หุย PG สีแดง นี่มาแล้วโอเวอร์เดทเขาเล่นโอเวอร์เดทเขาเล่นโอเวอร์เดทแล้วก็นี่สีเหลือง
แสบตา
เอ้ย
ตัวอะไรไม่รู้อะมังกร
ครับ อันนี้เป็น PG สีน้ำเงิน นี่สี
อ่ะแล้ว
เอ้ย สีเทาน้ำเงินอะไร
สีเทาอยู่ไหน
สีเทาอันนี้เลย มี5สี สีฮะ
สีเทาดูสีตรงไหนอะ
นี่ข้างล่างแบนเกต
สีแดง สีแดง อ้าว
Over trigger สีเขียว <laughs> over trigger 1บล็อก1บล็อกมี1ใบครับพี่น้องเรียบร้อย สีเขียว
มือดีมีร้านไหนขายเปิดซองเดียววะ
ขายเปิดซองเดียวคืออะไรวะ
แบบถ้าไปซื้ออะเออ
ลายซองนะ มี
เฮ้ย เปิดหาโอเวอร์ เขาไม่ชั่งน้ำหนักอะ
<laughs> ไม่มีเฮ้ยอันนี้เป็น การ์ดแบบฟอยล์นูนด้วย
ไฟนูนคือ
ก็คือจะนูน
อันนูนจริง
นิงจูน ต่อมาสีแดงอุ้ยสีแดง2ตัวเลย สีเขียวแล้วก็เอ้ยนี่เข้ามือจริงๆฮะโอเวอร์เดทใบที่2เกรด3มาแล้วแล้วก็สีเขียวโอ้ยช่วงนี้ไม่ค่อยชอบสีเขียวเลย
สีเทาสีนี้สีอะไร
สีน้ำเงิน
ดูไหนตรงเนี้ยเหรอ
ใช่
น้ำเงิน น้ำเงิน
อุ้ย
โอ้
โหดร้ายที่สุด
ไม่เป็นไรหรอก
สีน้ำเงินเหมือนกัน Dark State แล้วก็น้ำเงินโอ้โหเล่นเองน้ำเงินเดี๋ยวพี่
อ้าว
<laughs> เฮ้ยสีเหลืองน่ารัก สีเหลืองอยู่ไหนวะสีเหลืองอยู่นี่สีเขียวก็ได้วะ สีน้ำเงินสีเหลือง
ถ้าเขาฉีกขาดไปแล้วล่ะ
โอ้ยเสียใจอยู่อะ
โอ๊ยปวดหลังขอนั่งแบบ
หน้าเขาจะเป็นแบบนี้
มองไม่เห็นต้องนอนแล้วจับนอน โชว์ตูดไปหนึ่งที
โอ้ เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนบรรยากาศ โอ้ย
เออ เอออ๋อตัวนี้มีเพื่อทำแบบนี้
<laughs> เฮ้ยแต่กล้องไม่ค่อยโฟกัสข้างหลังเลยอะ
กล้องกดกล้องกด
โอเค อ่ะ
น้ำเงินเหรอ
สีน้ำเงินสีเทา
เทา เหลือง
เหลืองหุย
อันนี้ใคร
SP สีเทา SP ก็คือจะเป็นแบบฟอยล์เธอมี4ใบมี4ใบต่อบล็อกมาแล้ว SP ใบแรกของบล็อก ว้าว
เธอเวลาเธอโชว์ตรงนี้ต้องกดโฟกัสให้หน่อยนะ
โอเค อ่ะต่อมา สีน้ำเงิน สีเหลืองสีเทา
สีเทา
ออเดอร์
อะที่คนสั่งซื้อมา
ใบละ200
<laughs> เอาไป
โอ้ขอบคุณครับ
ใช่ป่ะสีเทาป่ะ
ใช่สีเทา
เทาหมดเลย
โอ้ย SP ตัวนี้โอ้ ไม่ได้ใช้กลับบ้านเกลือแกง มึงนี่มือพระการระดับตั้งแต่เนี้ยนะ SP สีเขียวเอ้ย over ที่สีเขียวเนี่ย โอ้อันนี้สีเขียว
โอ้โห
สีเขียว
สภาพคนเมื่อกี้
เออ สภาพหน้านี่เหมือนกันเลย
<laughs>
สีเทา แล้วก็สีเขี่ยว
นี
เธอว่าเธอต้องใช้ใบนี้
ดูหน่อยนะ อะไรอะ
นี่เธอดูชื่อสีโตเคีย
ส
สีเขียว
เขียว เขียว
น้ำเงิน
น้ำ
นี่อะไร อุ้ย SP สีเหลือง
ที่รัก
ทำไม SP เธอคือออกไปแล้ว3ใบอะเขายังไม่ได้สักใบเลยนะเว้ย เฮ้ย ใครซื้อกันมาเนี่ย
over trigger ก็ออกที่ฝั่งนี้หมดเลยแสดงว่าถ้าเราไปสุ่มที่ร้านเราหยิบฝั่งซ้าย
เออ โอเค
แต่เขาสลับกันหมดแหละ
เออ เขาสอบหรือเปล่าไม่รู้ อุ้ยสีเหลือง แล้วก็สีน้ำเงิน โอ้โห
อ่ะนี่ไงพ้นได้แล้ว น่ารักด้วย
ได้อะไร
อ้าวเต็มใบไม่ใช่เหรอ
เต็มใบอะไรธรรมดา
ก็มันเต็มขา
เต็มขาอะไรน้องลอย
อุ้ยเธอไม่โฟกัสเลย
น้องลอย <laughs> ลอยบนอากาศเฉย มีการเปลี่ยนมุมกล้องนิดหน่อยนะฮะ จังหวะนี้ ล็อก
สีแดง สีแดงอยู่ไหน
นี่ สีเทา
ล็อกวะ
อ่ะ ล็อก ต้องถอยหลังมาหน่อย
เขียว น้ำเงิน
ต่อมาของผมมา สีแดง อุ้ยตัวนี้เท่ไหม สีน้ำเงิน อุ้ยสีเหลืองโหต้องชอบเขาแน่ๆเลย แล้วก็สีเทา เด็กครุก คุกเลือดมากตอนนี้
อ๋อ
SP ไม่ออกฝั่งผมเลย อะไรวะ ได้เหรอวะเนี่ย
สีแดง
จับดีๆเด้อทำไมไม่ทำดีๆอ่ะ เฮ้ย กล่องเดียวจะได้ PG 4ใบแล้วเนี่ย
สีเหลือง
สีเขียว แล้วก็สีแดง overdress หรือว่าคูณ2แล้วก็เฉพาะมือเลยตรงนี้ดี
เออคูณสองดีกว่า
มีการเปลี่ยนมุมกล้องเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ากล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ สีเทา สีเทา overdress มาแล้ว สีแดง สีเหลือง โอ้โห
สีเขียว โฟกัสไหม สีน้ำเงิน
เขาล็อกที่นี้ไม่ได้
มันต้องให้ขึ้นล็อกก่อน สีน้ำเงิน
หูชัดจัด
สีเขียว
อุ้ยอันนี้น่ารัก สีเหลือง สีน้ำเงิน นี่ตัวนี้นี่ เอาระดับนี้พอจะเอา SP ทำไม
มันล็อกอยู่ใช่ปะ
แล้วก็เท้า ล็อกอยู่ เขาโดกล่องไอ้ซองสุดท้าย VPG สีเขียว สีเหลือง สีเหลือง สีเขียว ซองสุดท้ายของบล็อกครับ SP อยู่ในซองนี้ผมสุดท้ายคืออยู่ฝั่งซ้ายหมดเลยนะ SP ใช่หรือเปล่า สีเหลือง สีน้ำเงิน สีเทา สีเขียวเอาแย่แล้ว SP ออกไปหมดแล้ว
คือถ้าคนไม่มาหยิบก็ น่าจะเจอแล้ว
อันนี้ก็คือผลประกอบการบล็อกแรกของเรานะครับ ได้เกรด0ของสีเทา เกรด1ของสีแดง เกรด1 PG ของสีเหลือง แล้วก็เกรด2ของสีเขียวครับ แล้วก็ Over Trigger สีเขียว <laughs> เขาบอกสีเขียวมีคนเจอเยอะสุดแล้ว ต่อมาก็เป็นสีเทาเราดูนะครับว่า แต่ละใบของสีเทาเราได้อะไรบ้าง ก็คือได้ออฟฟิศ1ใบ แล้วก็
ซูมปะ
เธอก็พูดดิ มาอย่างนี้ทำไม
ให้หยุดก่อนนะ
มาดูสีเทานะครับ ได้อะไรบ้าง ก็ได้ออฟฟิศ1ใบ แล้วก็เกรด3ใส่รอง2ใบ แล้วก็ได้ ชื่ออะไร อาการ่ารูท <laughs> แล้วก็ได้ เกรด2 2ใบ เกรด2ใบนี้2ใบ สีเทา2ใบ แล้วก็เกรด2ใบหนึ่งออเดอร์1ใบ แล้วก็รถ2ใบ แล้วก็นี้เหมือนสามัญสีเทาครับ2ใบ แล้วก็ PG 1ใบ ต่อมาดูที่เกรด3นะฮะ เกรด3สีแดงโอเวอร์เดสเกรด3 2ใบ โอ้ดีดีดี แล้วก็กระทิง1ใบ ยูจีน1ใบ แล้วก็โอเวอร์เดสเกรด2 2ใบ แล้วก็เกรด2 2ใบยูเกรด2ของยูจีน1ใบ1ใบ โอ้แล้วก็ตัวนี้รักอะไรมาเยอะแยะเนี่ย <laughs> 2ใบโอ้ แล้วก็ PG สีแดง1ใบ มันรักผมมากเลย บล็อกหน้าใหญ่ได้เจอกันอีกเลย <laughs> ต่อมาสีเขียว ออเดอร์1ใบ อีกออเดอร์อีก1ใบ1ใบ แล้วก็เกรด3 1ใบ น้องหมี หมีใบหนึ่ง อันนี้อะไร ยูนิคอร์นเหรอ <laughs> เฮลีน่า2ใบ แล้วก็อีเลเนีย2ใบ เหมือน skill ตัวนี้นี่ใช้ยาวนะ แล้วก็มังกรกระดูก <laughs> อ้าว เฮ้ย ผมเลี้ยงผิด แล้วก็ได้หมี2ใบฮะ
มันคือหมีหรือกวาง
เหรอ หมีกวาง
หวัง
หวัง เอ้า โอ้โห เลี้ยงวืด เลี้ยงวืด มังกรกระดูก2ใบ PG สีเขียว1ใบ แล้วก็ออเดอร์สีเขียว1ใบ ต่อมามาดูสีเหลือง เกรด3นะฮะ เกรด3 2ใบ แล้วก็ได้ Sorceress เนี่ยอ่านสด อ่านสด2ใบ แล้วก็มังกรนี้เท่จัง เหมือนสีน้ำเงินมากกว่าสีเหลืองเนี่ย
มันสีอ้วก
เอ้ย ออเดน1ใบ แล้วก็ แม่มดแน่นฮะ <laughs> 1ใบ เกรด2 2ใบอุ้ยอันนี้น่ารักเกรด1 2ใบ PG สีเหลือง1ใบแล้วก็น้องเพนคิลเลอร์2ใบอันนี้เปิดหาเจอเยอะนะใช้เยอะ <laughs> อันนี้1ใบแล้วก็ PG เหลือง1ฮะ PG เหลืองPG เหลือง2ใบเลยเย้ แล้วก็ได้ SP สีเหลือง1ใบกลายเป็นบล็อกเดียวได้ไปแล้ว3ใบ <laughs> จัดเด็กเหลืองได้เลยเนี่ยบล็อกเดียว อ่ะต่อมาเรามาดู สีน้ำเงิน2ใบแล้วก็ตัว
ใครยังไง ทำไม เปิดคนตัด
แรงโน้มถ่วงใบหนึ่งแล้วก็ อะไรอะมาโจลี่เหรอ มาโจลี่2ใบ เกรด 3 1ใบ
เพลมูนเหรอ
ใช่ทีมเพมูล2ใบเกรด2ใบหนึ่งอ้าวสลับที่กัน
ด้านนี้คือใครอ่ะ
อย่างละ 2อันนี้สไปบาร์เทอร์อันนี้น่าจะมาจากเกียร์ แล้วก็อันนี้2ใบอันนี้หาเยอะนะน่าจะได้ใช้เยอะ2ใบแล้วก็ PG 1ใบ ประมาณนี้ครับ และนี่ก็คือผลประกอบการ1บล็อกเท่านั้นต่อมาเราจะมาลุย บล็อกที่2กันไป มาต่อกันที่บล็อกที่2นะครับ <laughs> หนังชีวิตมากบล็อกแรกเอ้ยอย่างเศร้า
ไปกันแบบเร็วๆไหม
ไปกันแบบเร็วๆใช่แล้วบล็อก2เราจะไปแบบ high speed อินเทอร์เน็ต 12G <laughs> อันนี้หายไปไหนชุดหนึ่งอันนี้ชุด2ช่วย
มันเหมือนกันใช่ปะ
ใช่เหมือนกันหมด
ลองเปิดดูเผื่อไม่เหมือน
ให้มันเหมือนเถอะพี่
อ่าละโอเค
พูดซะ <laughs> เขาก็แจกอย่างงี้เขาต้องเหมือนกันทุกบล็อกมันจะมีไหนไม่เหมือนกันด้วยล่ะ เผื่อดู QC เงี้ย
เออเผื่อไม่ขาดใบหนึ่ง
โอ้โหยังจะขาดอีกไปหนึ่งนะเกินได้ไหมพี่2ใบลายลาย01ลายลาย01สีเหลือง01สีเขียว01สีเทา01ครับครบ
เหมือนเป๊ะใช่ไหม
ครับเหมือนเตะเลย
ครับ เขาเอาสีเอ้ยเขาเอาฝั่งซ้ายเหมือนเดิม
โอเคเขาเปิดฝั่งขวาเหมือนเดิม
แล้วเราจะมาดูกันว่ามันมีแต่ฝั่งซ้ายหรือเปล่า
<laughs> เฮ้ยผมคนซื้อนะเว้ย <laughs> เปิดมาซองแรกผมเปิดแล้ว สีเขียวสีเหลืองสีเทาเยี่ยมมาก
ให้เขาใส่เหรอ
สีเทามาแล้วพี่จีสีแดงเย่
งั้นทิ้งไว้ซองหนึ่งเดี๋ยวเขาขอลอง
มาแล้วสีเหลืองเย่ เงิน ทำเธอทำอะไรก็ได้ เขาเปิดต่อให้ก่อน PG สีม่วงเอ้ยสีน้ำเงิน
สีม่วง สีม่วงคือแคนอะไร
สีแดง
โอ๊ย มันเปลี่ยนเลนส์กล้องแล้วมันไม่ให้โฟกัส
สีน้ำตาลแล้วก็โอเวอร์เดเกียร์สาม
น้ำตาล สีน้ำตาลก็มี
โอ้ยนอนเถอะ
<laughs>
<laughs> นอนเถอะพี่
โอเค
อ่ะ
อ้าวคูณสองป่ะหรือไม่ต้องเพราะเดี๋ยวเราก็ไปนี่แล้ว
สีเหลือง
เอาคัตเตอร์มา
สีเทา สีเหลือง โอ้ย over เขียวอีกแล้ว <laughs> ช่วยด้วย
โอเวอร์เขียว
โอ้ย ออกจาก over เขียวไม่ได้โว้ย โอ้โห
ออกจากโอเวอร์เขียว
มึงโปรดปรานอะไรขนาดนั้น มึงผลิตมา 1,500 ใบไว้เนี่ย สีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน มาแล้ว SP ใบแรก SP Heal Trigger อุ้ย ทำไมวิดีโอดูกากๆอะ
ใช่ มันใช้อีกเลนส์หนึ่งถ่าย
อุ้ย PG สีแดง เย่ผมก็ไม่ได้เกลียด PG หรอกนะฮะ สีแดง สีเทา สีแดง สีเขียว สีเขียว โอ้โห เกลือมากฝั่งขวา น้ำเงิน เทา เย่ PG เทา สีอะไรเนี่ย <laughs> สีเทา เฮ้ย เย่ PG ออกเยอะ โอ้ ดีใจ สีเขียว สีเขียว โอ้โห โอ้ย ใจแป้วนึกว่า SP ตัวนี้ออกอีก กูร้องไห้นะเตี้ย ทำไมเปิดได้แต่ตัวนี้เรา <laughs> ฮะ เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่หรอ
<laughs> เธอดูป่วยป่วย ป่วยกับสีนี้
เนี่ยมันไปใช้เลนล่างอ่ะ มันเลยทำให้ภาพเราเบี้ยวเบี้ยว
สีเทา สีเหลือง
ทำยังไงให้กล้องมันไม่สลับไปมาหรอคะทุกคน
เราตั้งค่าได้ปะ
มันดูจาก ภาพไม่รู้อ่ะ ตั้งค่าได้ไหม
สีเขียว สีน้ำเงิน สีแดง สีน้ำเงิน
เวียนหัวตาย
อ่ะ นะเธอ สีเหลือง อันนี้ก็ครบ4ใบแล้วนะ 2บล็อก PG <laughs> เฮ้ย
เขียว
มึงได้อีกแล้ว ได้อะไรเยอะเนี่ยตัวนี้ SP <laughs> อีกดิ โอ้ออฟฟิศโอเค
ออกไปบ้างยัง
อะไรอะ SP อะยัง
SP
เอ้ย ออกมาใบเดียวสีเขียว ออกมาเป็นสีเหลือง
เฮ้ยตอนนั้นน่ารัก
คือ สีเขียวรักมากตอนนี้รักเรามากอะแต่เราไม่ค่อยรักน้องเท่าไหร่ ขโมยเปิดได้ปะ
อ่ะไป อันนี้คือฝั่งซ้ายนะ
เย่
สีเขียวถูกปะ
ใช่
สีเทา มันไม่มีเลยเหรอ
<laughs> สีเหลือง สีเหลือง สีน้ำเงิน สีเขียว เอ้ย SP ไปไหนวะ <laughs> หลุดกล้องแล้วเตี้ย
ขอโทษครับ
อุ้ยเนี่ย SP
เอาเหรอ
สีเทา ว้าว สวยมาก เก่งมากที่รัก เธอทำอย่างนั้นได้ยังไง
อะไรอะ
โอ้โห มากันติดติด มาแบบติดติด นี
ตัวเดิมอี่กแล้ว
แต่เขียวอีกแล้ว แกเป็นอะไร PG เขียว น้ำเงิน เทา น้ำเงิน
น้ำเงิน
ซองนี้มี P ต้องมี SP นะ
แดง นี่ไง
โอ้โห
อ้าว
มึงมาอีกแล้ว
เกินแล้วนะไหม
ไม่ใช่เกินพอดี นี่ไง 4 ใบ SP
ไม่ใช่หมายถึงว่าตัวนี้ได้หลายใบมากแล้ว
อ๋อใช่แต่นี่มี SP 2 ใบแล้วไง
ฟูลเอาแบบ4ใบเลยวะ
4 ใบครับ สีเหลืองเท่านั้นจะบ้ากระมัง ผลประกอบการบล็อกที่2 มีฮิล PG 2 ใบ เป็นสีเหลืองกับสีเทา แล้วก็สีเขียว
อาราโอทิกเกอร์
โอเวอร์ทิกเกอร์ สีเขียว <laughs> จัดได้เขียวแล้วกูอะ
โอเค
มาดูกันนะครับ เราได้ออเดอร์สีเขียว เกรด3 2 ใบ เกรด3อีกใบหนึ่ง แล้วก็ได้ซอก้า1ใบ เกรด2 2ใบ มังกรกระดูก2ใบ ฮาหมี ฮาวาง
ไม่ใช่
ช่างมันเถอะ 2ใบ
หวัง
<laughs> ก็นี้2ใบ ยูนิคอร์นใบหนึ่ง ออเดอร์1ใบ PG ใบหนึ่ง สีเขียว ดูเยอะๆนะเราอะ <laughs> สีเหลือง2ใบ แล้วก็ออเดน1ใบ 1ใบ เกรด3 1ใบ อุ้ย เกรด3เยอะเว้ย ขวา2ใบ เพนคิลเลอร์2ใบ เยี่ยม ของดี สีเหลือง1ใบ
ดีเพราะเก่งหรือว่าน่ารัก
แล้วก็ PG 1ใบ เก่งครับ skill บอกว่า เมื่ออยู่นี้ boost soul blast 1 retire อยู่นี้จั่วการ์ด1ใบ
เอ้า ก็
ก็ได้จั่วไง
ตัวน่ารักน่ารักไม่เคยได้อยู่บนสนามเลย
ตายไว <laughs> เพมูล2ใบ เรียกเพมูล แล้วก็แรงโน้มถ่วง2ใบ เพมูลผู้ชายหนึ่ง <laughs> ออเดอร์เกรด3 1ใบ อีเดน2ใบ เมจิเชียน1ใบ แล้วก็สปาร์ตัน2ใบ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็เก่ง คือลงมา soul charge เลย ได้ soul charge 1ใบ เฟี้ยวมาก แล้วก็อีก1ใบก็คือ soul blast 3จั่ว1อันนี้คือ soul เหลือจะจัด แล้วก็ PG 1ใบ สีแดง อุ้ยอันนี้ก็ครบ4อ่ะนี่ เปิด2บล็อกก็ได้นะ <laughs> อุ้ยยูจีน2ใบ อันนี้คือมี3ใบละ ขาว2ใบ เกรด2 2ใบ โอเวอร์เดส2ใบ อุ้ย โอเวอร์เดสครบ4แล้ว เย้ จิน1 1 อุ้ย PG แดง2เยี่ยมแล้ว หมดอารมณ์คุย
แล้วเธอได้ของของเธอครบยังถ้าเปิดสองบล็อกอย่างเงี้ย
จะขาด ครบแล้ว
ครบแล้วเหรอขายดิขายเลย
ไม่เขาซื้อแยกสีมา
ขายเหมือนกันนะ อันนี้ความผูกพันจากมือเรา
อันนี้ออฟฟิศ1ใบอ๋อยังไม่ครบออฟฟิศได้แค่2ใบเอง เกรด3หนึ่งใบนี่เกรด2
จำได้ด้วยเหรอ
ใช่ความจำเขาดี
ทำไมทีนี้ความจำดีจัง
ใช่อุ้ยตัวนี้ก็เก่ง ตัวนี้คือเมื่อจบการต่อสู้ unit นี้ boost ถ้า order zone ของคุณ ถูกเซตอยู่
ที่รัก
เขาจะชาร์จหนึ่งอะไร
เขามองว่าเนี่ยเป็นหัวใช่ปะแล้วก็ทำมืออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เนี่ยคือมือ แล้วนี่คือนิ้วเขางงตัวอะไรว่าหัวเล็กจัง
ฮะ เออเธอมองไงว่ามองไม่รู้เรื่องเลย
แบบมือใหญ่อ้วนๆแบบมือบวม
อุ้ย PG 2ใบอย่างเฟี้ยวแล้วก็หุ่นนี้ใบหนึ่งโอเค
ไททันเกาะ
โอเคไปต่ออีก2บล็อกที่ part หน้านะครับส่วนวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ